ไม่รู้ นี่ถ่ายคลิปตรงนี้สวยดีต้นไม้ตรงนี้สวยดี
โอ้ ยน่าน่าน่าเดินถ่ายรูปอ่ะเป็นแม่น้ำ
ฮะ น่าเดินถ่ายรูปอ๋อข้างนอกอะเหรอ
เออเขาเดินไปตกปลา
เออเออ ไม่ต้องไปแล้วเนาะไอ้วัดยามาเดล่าเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจอดตรงนี้นะเดินถ่ายรูปกันทั้งวันอะ
อันนี้คือเรากำลังจะเข้ายามากยามากาตะ
อ่า
โดยที่เราไม่รู้เส้นทางอะไรเลย จริงๆไม่เหมือนวัดวัดวัดที่คือขับไปถึงขับขับด้วย Google ไปถึงแล้ว อ๋ออ๋อมันมีแผนที่เป็น pop-up เล็กให้ยายดูนี่ถึงว่ายายยายทำเป็นทำเป็นทำเหนือ
ใช่ใช่ ทำเหนืออะไรเราทำเหนือ เอ๊ะวิวสวยดี
วิลสัน
ชื่ออะไรนะน้องคนนั้นชื่ออะไรที่มาของคำว่าวิลสัน
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละโอ้ยหิว เนื้อ
Art of ชื่ออะไรวะ
เนื้ออยู่ข้างหน้า ชื่ออะไรนะ เออนึกชื่อไม่ออกเนาะ
นั่นน่ะสิ เบาเบา คนขับมีอะไรอยากบอกกับคนนั่งข้าง
อยากให้คนนั่งข้างมีความสุข
ๆพาไปกินเนื้อก็มีความสุขแล้ว
ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะ มันไม่ใช่ร้านที่เขาแนะนำกันอะเพราะว่ามันเขาเขาเขาจะแนะนำร้านที่มันอยู่กับสถานีไง
อ๋อเหรอ
แต่เราจะไปร้านที่มัน local คือเรื่องของเรื่องไปหาร้านที่เนื้อมันหมัก
อ่าใช่เพราะเราไม่ชอบกินเนื้อแบบเนื้อ
เออ เนื้อไม่หมักแล้วก็แล้วก็มาย่างเสร็จแล้วก็มาจิ้มอะไรนะ
เนื้อที่เนื้อไม่หมักแล้วย่าง เออ
อะไรนะโชยุเหรอ
เอาเอาง่ายๆเป็นคนเป็นคนติดผงชูรสนั่นเอง
ใช่
<laughs> เด็กข้างนอกเป็นแบบ เหมือนเป็นลำธารอะไรกว้างๆของเขาเลยอ่ะ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าหิมะมันก็ไม่ได้ไอ้ตรงขอบขอบเนี่ยคือแข็งหมดนะเนี่ยมันไม่
อืมอืม
มันมันไม่ใช่ไป
ก็คืออากาศมันน่าจะอุ่นขึ้นแหละใช่ไหม
ใช่ ในหนึ่งองศานะอุ่นขึ้นอะ
เมื่อเช้าเราเจอเท่าไหร่ลบสองลบสามอืม
ลบสามลบสามตื่นมาลบสามเมื่อคืนสุดสุดก็คือลบห้า ห้องนอนเราหนาวมากกลางคืนออกไม่ได้
เย็นแล้ว